ได้จักโลละยาย
บ่ฮู้แหล้วจะเก็บพูดล่ะ
ได้เต็มคู่แล้วบ่ เช้านี้บ่หรือว่า
เออวันที่เก้า
อืม ไข่แน่บ่มีแดดเนาะ
เออ ให้เข้าอยู่เลยล่ะ เข้าคนเลยน้อยเนาะ
เบิดมือบ่นี่มื้อนี้
มือละมั้งเก็บไว้อยู่นะ
ส่งก็สิเบิดมือเนาะ
จ้า
<laughs> โอ้ยแต่ว่าบรรยากาศมันเป็นใจเนาะ กินข้าวกินปลากันแล้วบ่นี่ พ่อใหญ่จอบแล้วคือสิบ่ฮู้กินข้าวดอก
กินแล้ว
กินแล้วบ่
กินแล้ว
เจ้าคือกินแต่เช้าแท้
โอ้ยไปกินแต่เช้า
ฮะ
กินแต่เช้า เก็บไปแกงได้สองโลแล้วก็ไปกลับไปกินข้าว
บ่ บักพริกเจ้านี่ดกอีหลีเว้ย อันนี้ผู้จัดการสวน
เก็บไปเรื่อย
อันนี้คือผู้จัดการสวนแต่ว่าที่เฮาคุยกันไปเมื่อกี้นี่อันนั้นคือผอ อันนั้นผอใหญ่อันนี้ผู้จัดการ นะครับ
ฝ่ายผลิต
ฝ่ายผลิตนะ
ผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการ
กับผู้จัดการ
ผู้จัดการคนละอย่างไหนเนาะ
เออ
เออ
ผู้อำนวยการคือบริหารด้านนอก
บริหารด้านนอก
ผู้จัดการคืออยู่ในสวน จัดการ
จัดการอย่างเดียว
ผู้ผู้ผู้อำนวยการเพิ่นจัดการตลาดเนาะเออ
เออ ฝ่ายบริหาร
เอ่อบริหารนะผู้จัดการก็เฮ็ดอย่างเดียว
เฮ็ดอย่างเดียวผู้จัดการ
เออ
ฝ่ายผลิตแหม่นี่แหม่
เออฝ่ายผลิต
เอออันนี้ฝ่ายผลิต
อืม
นั่นฝ่ายบริหาร
อืม
เนี่ยเก็บไปมันก็สิแตกออกแนวนี้ดิ
หืม
เก็บไปมันก็สิแตกออก แตกออกไปเรื่อยแตกออกไปเรื่อย
อิหยังแตก
ไปมันเนี่ยยอดมัน แยกมันสิยอดมันสิแตกออก
มันสิเกิดใหม่สินะ
เกิดใหม่
อืม
นี่แบบว่าเก็บเก็บออกแนวนี้ไหมมันสิแตกออกทางข้าง
นี่บ่ นี่บ่
เออจังซั่นดิมันสิแตกออก เอาเก็บไปจังซี่
อืม
จังซี่
อืม
เก็บมันนี่ออกมันก็สิแตกออกนี่อีก
อืม
แตกออกอีกหน้าตรงกิ่งมัน
อืม
ถ้าบำรุงได้ได้เบิดปีบ่ต้องบ่ต้องโละก็ได้นี่ แต่ว่าเนาะ
ลองมึงติล่ะ
ก็ก็เห็นผู้เฒ่าของแตะกอนมีมันเนาะ
ฮะ
ของผู้เฒ่าแตะกอนแหม
เป็นหยัง
มันบ่บ่ได้โละถิ่มแต่เทื่อแหมต้นบักพริกจะได้กินเบิดปี
เออ
โน่
เออ
ก็สิคือกันที่ล่ะ
เฮาบ่โละก็ได้
โน่
ว่าต้นมันแก่เฮาก็ตัดแล้วก็มันแตก
เออตัดก็แตกขึ้นใหม่
ลองมึงติล่ะพ่อใหญ่จอก
อืมนั่นล่ะ
จังสิบ่ได้ปลูกหลายเที่ยว
เพราะว่าเขาสิโละก็สิบ่โละได้นี่
อืม
ก็สิบ่ลงก็สิปลูกบนใหม่
สิปลูกวางไม้ไปเรื่อย
อืม
เออ
ถ้าถ้ามันบ่ไหวแท้ๆก็โละบนนี้
เออ
ลองมึงก่อน
อืม
ไม่หยังก็ต้องลองบ่ลองบ่ฮู้
เออ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ต้องลองมึง
อืม
เด็ดทำไมเห็น ใบมันลอกมาติดมานำวะ
เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็แตกออก
บ่ อันนี้มือใหม่หัดเก็บเด้นี่
คือเก็บแล้วมันก็สิแตกออกแล้ววะ
อืมแตกออก
อืม
อืม
ดู กินสองหน่วยอิ่มเลยเด้นี่พริก
ถ้าบด
เออ
ถ้าถ้าบดแตกออกมันก็บดแล้วที่เก็บทีแรกเนาะ
บ่
อืม
อืม
อืมนี่เห็นบ่เด็ดปุ๊บมันสิเหมือนกับไอ้ลอกมานำ
เออ
อ๋อคือว่ามันต้องแตก
แตกมันต้องแตกออก
แต่บ่แตกผิดธรรมชาติ
ธรรมชาติ ตัดต้นทิ้งดิ
เอาบ่
ใช้เจ้าสิขยายเพิ่มหม้องใดนี่ เจ้าสิขยายเพิ่มหม้องใด
นี่ดิเลาะนี่
อ๋อรอนี่
ปลูกไปเลยนี่
โอ้
ขอบตะ
ขอบสระปลูก
โอ้พุ่น เพื่อนจะเห็นเนาะ
อู้นี่คุณ
โอ้พุ่นรอบพุ่นรอบเต็มแล้วพุ่น
เลาะบนเต็มเลย
โอ้ปลูก
คือกันนี่สินี่
โอ้ใส่แค่รอบๆงั้นหน้าเอานี่นะ
เออ
โอ้เขาท่าแต่ละเจ้าเนี่ย
ไปเบิ่งแวมก็คือกันนี่
อ๋อ อืม แค่ ซ้ำนี่ก็เบิ่งเด้อ พุ่นได้ครับเกิดการจ้างงานหลาย
แนวนี้
หลายหลายได้นี่
เป็นแนวนี้ ทิ่มเลยเด้อนี่
มันเป็นกุ้งแห้งบ่
เป็นหยัง
กุ้งแห้งเชื้อราเชื้อรา
อื ม โรคเชื้อรา
เพราะว่ามันมีหนอนอยู่ทางใน
จังซั่น อ๋อต้องเอาทิ้งเลยบ่
ทิ้งเลยแนวนี้ทิ่มเลย
อืมรอ
อืม เป็นเชื้อรา
อืม
เอา เอาไปโยนให้ปลากินบ่ได้บ่
ได้แล้ว
ก็เวลาเฮาแกงปลาเฮายังบ่ต้องตำพริกใส่อีกนะ
เออแม่นเนาะเออ
<laughs>
จักว่าไปเนาะ โอ้ย
อุ้ย
จังว่าได้ยากหาพริกว่าเด้
แม่น
อภิกอภิกมวยนี่นี่โยนใส่บ่อปลาเนาะ
เออ
เออ
นี่แนวนี้ก็เริ่มเป็นนี่นี่
อืม
อืมคือต้องเด็ดออกก่อนเลย
เด็ดออกเลย
อืม
โอ้ยมันซ่อนอยู่ข้างล่างเนาะพริกเจ้ามันจะหน่วยใหญ่ๆพวกเนี่ยมันซ่อนอยู่ล่างมันบ่แม่นหน่วยน้อยเด้พี่น้องเอ้
อืม
นานแล้ว
ยพุ่นน่ะ
ใบไม่ค่อยมีได้นี่
อืม
อืม
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเด็ดเลยบ่ต้องย้านใบยอดขาดว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่
อืม
โลด
พุ่นน่ะเบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง
อืม
ต้นไม้แดง
อืม
เออ
งาม
อันนี้ที่อยู่อยู่อยู่ในเกรดใดนี่
ในเกรดแล้วนี่เอเลยแล้ว
เกรดเอบ่นี่
อืม
ใส่เบิ่งทั้งข้างเนี่ย A ซัมนิ้ว
นี่แล้ว แล้ว
โอ้
คือว่า
อันนี้คือเกรด A
อืม
อ่า
บ่หักบ่งอ
บ่
บ่
สวยงาม
งอน้อยๆบ่เป็นหยัง
อ๋อคือ คือพริกพริกพริกที่มันสีนี่คือพริกเกรด A บ่
อืม
แล้วก็หน่วยขนาดก็ต้องได้นำเนาะ
ขนาดตรงไหน
แต่คันพริกงามนี่คือเขาเอิ้นว่าพริกตกเกรดบ่
แนวนี้ที่ตกเกรดเลย แนวนี้แนวนี้ก็ตกเกรด
ใส่
นี่แนวนี้นี่สิ นี่สิ
ตกเกรด
ตกเกรดเลยนี่
อืม
น้อย
น้อย
แต่เราก็ผสมไปโลดเนาะ
ผสมไปโลด
นิดหน่อย
แล้วคัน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 หน่วยใหญ่เรางอจังซี่เด้ตกเกรดบ่
ตกเกรดที่ถ้างอ
อ๋อถ้างอนี่ตกเกรดเลย
เออถ้างอตกเกรดเลย
โอ้ว่ะ
แต่งี้ยังไม่ได้เกรดเอนี่
เป็นหยังคือจังพัฒนาได้เกรด A
มันบ่ตรงเนาะ
มันบ่มันบ่ตรง
เออมันบ่คือแนวนี้ต้องแนวนี้
อ๋อมันต้องตรงๆจังซี่
เออต้องแนวนี้
โอ้
อืม ห่วย
บ่ง่ายๆได้ จะขายให้พ่อค้า
เออ
บ่เออพ่อค้าบ่เท่าใดดอก ขายขายให้พ่อค้าแม่ค้าจั่งซี้มันก็ขายได้
อืม จังซี่เขาเบาเลยนี่
อืม
เบาเลย
บ่
นี่จังซี่เบาเลยนี่
เออ
แต่ขายตลาดตามบ้านเขาเขาอาวุธบ่เหลือ
แต่ว่าเออแต่ว่าขายบ้านเฮาได้อยู่
โอ้ยบ่เหลือแล้วอาวุธอีก
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่น
อุ้ย อุ้ยเด็ดออกมาเป็นงอ
เบิ่งเบิ่ง
อืม
เลยว่ะ
เบิ่งเบิ่งต้นต้นน้อยๆนั่นน่ะ
ไหน ต้นไหน
นั่นสามต้นน่ะ
นี่
เออ
น้อยๆนึงคือดกซะวะ
เอา
ผู้ปลูกเนาะฝีมือ
อืม
มือเย็น
โอ้ เน้นดกเน้นดก
ฉีดยาทุกมือนี่ว่าได้
อืมฉีดยาหยัง
ฉีดฮอร์โมนทุกมือ
ฮอร์โมนนี่คือหยัง
พวกน้ำหมักพวกไข่ ฮอร์โมนไข่
อืม
ผู้ ผู้เฮ็ดอยู่หุ่น
บ่
คอยเป็นผู้ฉีด
โอ้เฮ็ดเองพร้อม
เฮ็ดเอง
นิดเดียว
ไอ้ขวดขวดนั่นขวดยังได้นั่นขวดเอามาจากเงินทั้งนั้นได้นั่นขวด
โอ้
ขวดโคกขวดอันนั้น
โอ้ที่เพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็น้ำเซาข้าว
เออน้ำเจ้าเขานะ
อ่าอ่า
เซาข้าวใส่ไข่ใส่หยังก็นมเพิ่นน่ะนะอืม
เออเออเออนั่นล่ะ เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดเพิ่นเป็นผู้มาฉีด
บ่ เออ โอ้ที่มันขาวๆนี่คือ
อันนี้ไอ้ปูนขาว เอาปูนขาวใส่
อืม
ลองเบิ่งนะ
อืม
มันมันหยิกๆมันเหลืองแนวนั้นมันสิเซาบ่น่ะ
อืม
ลองเบิ่ง
อืมคือ มันเหลืองเพราะอิหยัง
นี่ยังบ่ฮู้คือกัน
กำลังสิฟื้นมันว่าซั่นเถาะ
เออกำลังสิฟื้นมาแน่แล้ว โอ้ยว่าหันเรื่องเหลืองหมดเลยแน่แถวนั้น
เพิ่งฟื้น
เออโอ้ยฟื้นได้โดนแล้ว
อืม
ลงใหม่ๆได้เหลืองหมดเลยเนี่ย
ถ้าแม่นผมก็คือสิตัดถิ้มซั่นเนาะ
สิเฮ็ดแนวไหนวะ อ่าเอาทีละอย่างเดี๋ยวทดลองเอา
อายุเจ้าขยันอยู่
สวน สวนทดลองก็อยู่เฮือนที่สวนทดลอง บักพริกอันนั้นไงบักพริกอย่างตรงนี้น้อยๆพริกขี้หนูนะ
อืม
ผมเป็นคนหนึ่งแล้วความขี้คร้านในการเฮ็ด
โอ้ต้องเบิ่งมันอีหลีเลย
แม่นแบบขี้คร้านเฮ็ดกว่ามันสิได้โลหนึ่ง ที่บ่อยากปลูกแต่ก่อนก็จั่งซี้ล่ะ
ไป ไปมานะแต่ละเทื่อตอนเช้านี่จนเขาว่าแล้วไปบางทีเขามาตามเอาแล้ว
อืม
เป็นหยัง
แล้วมาเลาะเบิ่งแนวนี้ที่มันเป็นจังไดจังได มันผิดสังเกตตรงไหนแน่
อืม
เลาะเบิ่งนี่แก้เอา ค่อยแก้ค่อยเบิ่งเอา
ตอนนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม
อืม
ใน
ในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งแล้ว
ระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่า มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้
นี่ว่าที่เพาะเพาะนั่นไหมตามรองนี่
อืม
ลองต้นหมากต้นอันนี้ไหม
อืม
อย่าปล่อยมันทิ้ง หดน้ำมันก็ได้หดต้นหมากต้นกาแฟพร้อม
จังซี่กำลังสิเป็นโรคบ่วะ
อืม อืม
กำลังเป็นเนาะ
กำลังเป็นบ่
กำลังเป็น
แบบนี้คือเป็นเอิ้นโรคอิหยังแบบนี้
นะ
โรคหยังกุ้งแห้งในพริก
กุ้งแห้งนะพริก
อืม
นี่มันกำลังเป็น
อืม
ใส่ไป
มันเป็นแล้ว
อืม
มันเป็นแต่หน่วยน้อยๆคนไหน
อืม
เขาว่ามันเป็นแต่หน่วยน้อยๆหน่วยจอมานี่
เดี๋ยว
เขาว่ามันเป็นย้อนอันนั้น
อืม
แม่อหย่างก็ บ่อหย่างทองทองนี่แหม
เอียงท้อง
เออแมงวันทอง
เอียงท้องทอง
แมงวันทองนะแหมนี่ล่ะเขาว่าเป็นย้อนแมงวันทอง เป็นย้อนแมงวันทองมันมันไข่มันไข่ใส่ข้างใน
อืม คันคันเฮาหัก
มันจะเป็นหนอง
คันเฮาหักงามันสิแตกยอดใหม่บ่ฮะ
เอ๊ะ มันดิ ต้นนั่นน่ะเห็นไหมนะต้นเหลืองๆหั่น
อ๋ออันนั้นคือแตกยอดใหม่
เออก็หักถึงกกเลยเด้นั่น
อืม
มันเหลืองแน่นะมันก็เหลืองแน่นั่นคือเก่า ว่ามันสิหายนะมันบ่หาย ถ้าเป็นแนวนั้น บ่ต้องนั่นหาเอาทิ้งโลด
ทิ้งโลด
อืม บ่หายแก่จังไดก็บ่หาย
เคลื่อน เคลื่อนเป็นโรคอิหยัง จักนี่บ่เหลืองๆสิบ่
พูดกัน อันนี้ยังบ่เหลืองมันนั่นนี่นี่อันนี้มัน มันบ่เป็นถึงอันนั้น
อืม
ต้นนั้นเป็นอีหลีต้นนั้น
อืม
ก็ถอนออกหลายต้นแล้ว แนวนั้น
เดี๋ยวได้นะห้องหักงามใส่พร้อมเนาะ
อืม
ก็สิมีกระสอบมาใส่เองบ่
นี่แล้วก็สอบนี่ดิ เอารถมาใส่ไปเลยสั่งสั่ง รถใส่
เขาบ่ได้คัดอีกแล้วนะ
รอเขาไปคัดเขาต่างหาก
โอ้ย มักมักต้นนี้แห้งเด้อ นี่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  นี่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 ต้นนี้นี่
ยอดออกแล้วเนี่ยเขาล่มหลายเทื่อแล้ว
นี่บ่
เออ โอ้
เนาะปวด
บ่บ่ต้นนี้น้อยจังได๋
ตัวน้อยๆงามครับ
เออ ใบบ่มี
งามคัก
อืม
บ่มีใบมีแต่หน่วย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เราเฮ็ดเป็น
โอ้ฝีมือเว้ยพ่อใหญ่จอมนี่
ของแท้ของเราอยู่
ของแท้อยู่
สมกับเรานอนเฝ้าอยู่พี่อยู่
เฮ็ดเฮ็ดเฮือนอยู่ซี่เหรอเจ้า
ไว้ เขาจะแยกบ้านเลขที่มาให้เลยเนาะ
คือบ่เข้าเฮือนเข้าซ่านว่าซั่นเถาะอืม
อืม บางทีเขามาตามมา
นี่แหละเนาะ นักวิเคราะห์นักวิจัย
ร้อนเงินเหรอ
รอบมันอยู่หั่นล่ะเด้ หนึ่งสองสามสี่หกหกคน ให้มันได้มื้อละ ได้อยู่ประมาณร้อยโลแม่นบ่
อุ้ย เป็นจังไดแน่ทั้งพี่ น้องอย่าให้แม่ใหญ่เราแซงได้เด้ <laughs>
ไม่ใหญ่ไอ้คักดี
ไม่ใหญ่แห่งคัก
เคยเก็บพอเถื่อ
บ่
บ่เป็นมืออาชีพนี่แหละนาย
บ่โอ้
เออ มือจำเป็นนี่เคยเก็บพริกพอเถื่อดอก
บ่ ไทยอยู่มือจำเป็นมาถึงมือแห้งยังวะ เนาะ
ได้ออกอากาศมาติ
บ่มามือบ่มีแดดนะ <laughs> มาถึงมือ
เนาะมันมันห่มดีเนาะลมลื่นดี
มาถูกวันมาวันที่ไม่มีแดด
ถูกวัน โอ้ยมือก่อนก็มาลูก
โอ้บ่
จ้ะแต่หากมันแดดแห้งมื้อนั้นโอ้
ว่าได้เก็บดูปานนั้นเลยบ่นี่
โอ้ยเพิ่งแต่มาสองเทื่อนี่ล่ะ
โอ้
ลูกสาวโทรไปบอกว่ามาเก็บมาซอยเก็บนี่ดองก็เลยมา
ครับ อืม
อยู่ซื่อๆดอกนายเอ้ย
อืม
เคยเก็บหนุ่มย่าเราเก็บเก่งมือนั้นได้ตั้งสิบแปดโล ปัญญาได้เก้าโลนึงเก็บบ่ไหวดอกยานมันหักของเพิ่น
โอ้ <laughs> หักกระโปรงใหม่แล้วเนาะยายเนาะ
อืมก็ฮู้อยู่ดอกว่า ปงลำปงอยู่
อืม
นั่น บัดไทบ้านเขาเด็ดเอาเด็ดลงเด็ดลงเจ้าของหักแล้วหักอีกคือบ่ออกเพราะเทื่อ
เออ เบิ่งแต่ฝีดอกมักแต่นี่ดอกเบิ่งรุ่นนี้ยังหัวจะมาเก็บพริกมา
แม่น
โอ้
เก็บแล้วเนาะมีงานเฮ็ดก็เก็บไปลูก
ไว้สมัยผม บ่ได้มาหูเฮ็ดจังซี่ได้นี่
เนาะ
<laughs> ลูกชายเราสุดยอดเลย
อืมสุดยอดแล้วสองคนสามคนเก่ง
อืม
เป็นใจยังได้เบิดละลูกเพิ่นก็ได้
ครับ อยู่แต่เรือนเลยนี่บ่ไปไสเลยนี่
นั่นเหรอ
อืม
อืม โอ้ยหน่วยงามงามอีหลีดกกระดอกกระเดียกระดกกระไดเนาะ หน่วยจังไดมันจังดกจัง
แบบว่า มีความรู้สึกว่ามันเก็บไปนำมันก็โปงไปนำแม่นบ่
แม่นี่นี่
เก็บบ่เบิด
เก็บบ่เบิดแล้ว
<laughs>
ย่านหาของเพิ่นที่นี่ซ่าเก็บบ่ได้
เออ ต้นหนึ่งนี่เก็บไว้
โอ้ยเกือบโลนึงได้นี่ต้นนึงคั่นมันดก
เยอะ
ดกอีหลีนั่นล่ะ
ต้นละเกือบโลเลยบ่
แม่นละมั้งเพิ่นได้ต้นนึงนี่
อืม
บ่ทันได้เก็บเก็บอยู่
ก็สิแม่นอยู่ดอกเนาะฝุ่นโซนสิฟังมันดกๆพุ่นแฮ่งโอ้
ครึ่ง
เอาพยางคุมนะมันมันบ่มีเวลาแห้ง
อืม
พวกที่เขา
อยู่ทางใดน้อนี่
นี่แหละครับอยู่นี่แหละครับ
เบกบ่
กลุ่มบ่กลุ่มเดียวกันนี่แหละครับเฮ็ด
โอ้
เฮ็ดนำกันแม่น
เฮ็ดคือกัน
บ่น้ำหยดถ้าเฮาบ่นี่มันก็ได้อยู่ดอก ว่านัดหน้านี้เฮาก็บ่ให้
แต่ยังผิด
นี่นี่ไหม
จอบ
แต่ว่าเขาสีดไปนี่มันจะสะสมเลยมันมันมันไม่ได้ล้างออก แต่ว่า เขาใส่ใส่สายยางสีดเอาเลยวันนั้นก็ใส่สปริงเกอร์เอาดีกว่าแต่ว่า
อืม
เพราะว่ามันสิดีกว่า
อิหยัง
คือว่าเขาสีดสีดไปแนวนี้มันมันบอกง่ายเลยนี่ ใส่น้ำหยด
หึ
กับไอ้ใส่น้ำหดเอา
อิหยัง
เพราะว่าใส่น้ำมันดีกว่าใส่น้ำหดดีกว่า ใส่สปริงเกอร์เอาดีกว่า
ตัวนี้จะลากสายสีดเลยนะ
ลากสายสีดเราดิ
ไปอยู่เจ้าขยันล่ะ
หลักสายสีดาว
อู้นบ่ายสามก็มืดหมดแล้วแล้ว
จักมือสีมันเทื่อหนึ่ง
เจ๊ก็มืดแล้วถ้าผมมาตก
สีซุมือ
บ่
เออ
บ่มันอีหลีเฮ็ดบ่ได้เลยนี่
ทุเรียงแล้ว
เอาไปเอามาของเรางามกว่าหมู่ เที่ยวที่แล้วเที่ยวที่แล้วมาเบิ่งบ่งามส่ำนี้
เก็บเด็
ที่ให้ของเขา
สู้สู้ของคนอื่นบ่ได้เด้นี่
เออ
เออขี้ให้กว่าเขา
บ่มันก็ธรรมดาล่ะมาทีหลังก็ย่อมจะดังกว่านิดนึง
เอาไม่ได้เน้นต้นเนาะ
อันนี้หน่วย
เน้นหน่วย ต้นมันขายบ่ได้เด้อ
เออ ต้นขายบ่ได้เด้อเราอะ
เจ้าน่าสิมีอีกคู่หนึ่งมาว่าง เก็บตัวเขียวตัวหนึ่งก็ใส่ตัวดิบตัวคู่น่ะ
นี่ดิ
โอ้
นี่ได้ครูแล้ว
นี่เลยครู
แม่ ห้องอยู่ของที่นอก
อืม
โอเคเฮาไป
ไปทางไหนอีกบัดนี้
ฮะ
ไปทางไหนอีก
กลับบ้าน